ถ้าหน้า Close All ยังบูดอยู่อย่างนี้นะคะอีโมจิตัวนี้ค่ะ ยังหน้าบูดอยู่ ตัวนี้ค่ะอ่าเราก็เช็คว่าอ่า Auto Trading ตัวเนี้ย เขียวหรือยัง ถ้ายังไม่เขียวแดงอยู่ให้เรากดนะคะ กดแล้วถ้าเกิดว่า กดแล้วเขายิ้มก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้ากดแล้วยังหน้าบูดอยู่อย่างนี้ ก็ใช้วิธีการกลับมาลากโปรแกรมใหม่นะคะ กลับมาลากโปรแกรมใหม่นะคะ ก็คือโปรแกรมตัวนี้นะคะ สมมุติว่า Close All อ่า button ตัวนี้หรือ Close All ดำที่ยังไม่ยิ้มเราก็ double click แล้วก็กด yes แล้วก็กดโอเคใหม่ แล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเขายิ้มหรือยัง ตอนเรากด ติดตั้งหรือว่าตอนเรากด Close All เราต้องพยายามให้อันดับแรกให้ Auto Trading เขาเขียวไว้นะคะ แต่ถ้าแดง แต่ตอนเราติดตั้งแล้วแดงอยู่อ่ะ เขาก็จะหน้าบูดไว้ แต่ว่าวิธีการ การทำให้เขายิ้มก็คือ เราไปเปิดเขียวเขียวแล้วยังไม่ยิ้มก็ ไปลากกลับมาวางใหม่เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ ลองทำดูนะคะ